คือวิธีที่ทำให้หนุ่มๆคิดถึงเราจนทนไม่ไหวค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้หนุ่มๆนะคะ มองว่าเรายังเป็นเด็กยังเป็นเด็กอ้อๆใสๆอยู่นะคะ และเป็นสิ่งที่ทำให้หนุ่มๆนะคิดถึงเราจนเก็บเอาไปฝันเลยค่ะ ตามแบบฉบับนางฟ้าวิกตอเรียนางแบบระดับโลกค่ะ ค่ะทอฟฟี่อาทิตยาตภาพน้ำ Miss World Beauty Queen 2018 เวทีใหญ่จากเกาหลีใต้และนางแบบนางงามจากพรมแดงเมืองคาน Film Festival ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็น้องลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ ก็เพิ่งไปเดินแคทวอล์กของ Victoria's Secret มานะคะ ซึ่งนางฟ้า Victoria's Secret เนี่ยก็เป็นแคทวอล์กที่นางแบบทั่วโลกนะคะใฝ่ฝันว่าจะได้เดินสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะแล้วจากนางฟ้าวิกตอเรียนะคะ เพื่อนนางฟ้าวิกตอเรียนะคะ ที่เป็นคนดังระดับโลกนะคะ ก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ แล้วทอฟฟี่แอบเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนิดนึงนะคะ นั่นก็อย่างแรกเลยก็คือ เราต้องใส่น้ำหอมที่ผมค่ะทำไมเวลาเราต้องใส่น้ำหอมที่ผม เพราะว่าเวลาที่เราใส่น้ำหอมที่ผมเนี่ย เวลาที่เราเดินผ่านหนุ่มๆนะคะ หรือว่าเราไปออกเดทนะคะ หรือว่าเราไปอยู่กับแฟนของเราเนี่ยนะคะ เขาก็จะ ได้กลิ่นค่ะ ซึ่งมันต่างยังไงกับที่ติดที่ตัว เพราะว่าผมเนี่ยมันผมที่ยาวของผู้หญิงนะคะ เป็นสัญลักษณ์เป็น feminine ของผู้หญิงค่ะ ที่จะทำให้หนุ่มๆเนี่ยรู้สึกว่าโอ๊ยผู้หญิงคนนี้อ่อนเยาว์ผู้หญิงคนนี้อ่อนโยนค่ะ และหนุ่มๆทั้งหลายนะคะ ก็จะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้อ่อนเยาว์อ่อนโยนด้วยกลิ่นน้ำหอมแบบนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ นั่นก็คือกลิ่นวานิลานะคะ เป็นกลิ่นที่จะกระตุ้นทำให้หนุ่มๆรู้สึกว่าอุ๊ยหลงไหลเรามี passion กับเรานะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกเคลิบเคลิ้มไปกับเราค่ะ น้ำหอมแบบที่สองนะคะ นั่นก็คือกลิ่นดอกไม้ค่ะ ซึ่งอย่าเป็นดอกไม้ที่เป็นแบบว่าแก่ๆดอกกระดังงาดอกอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นดอกไม้ที่แบบว่าดอกไม้อ่อนๆที่เป็นกลิ่นออกแป้งๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าให้ทอฟฟี่ยกตัวอย่างก็เช่นKenzo นะคะ Kenzo Flower เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่ารุ่นไหนลองพิมพ์มาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวทอฟฟี่จะแอบบอกให้ค่ะ หรือว่าถ้าไม่ใช่ Kenzo Flower เนี่ยก็สามารถเป็นรุ่นอื่นที่มีกลิ่นอารมณ์แบบว่าแป้งๆอารมณ์นี้ได้นะคะ ที่จะทำให้หนุ่มๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้อ่อนโยนผู้หญิงคนนี้ดูเด็กดูใส ดูขี้เล่นดูอ่อนกว่าวัยแบบนางฟ้าวิกตอเรียค่ะ ใครๆก็คิดถึงฝันถึงนะคะ ค่ะ แล้วก็กลิ่นที่3นั่นก็คือกลิ่น citrus ค่ะ citrus นั่นคือ เป็นกลิ่นของเปลือกของส้มเปลือกของมะนาว citrus นี่นะคะ มันจะเป็นกลิ่นที่ออกอมเปรี้ยวนิดๆมันจะอยู่ในเปลือกส้มโอ เปลือกมะนาวหรือเปลือกของผลไม้ที่มีรสหวานอมเปรี้ยวค่ะ มันจะให้ความรู้สึกสดชื่น อ่อนวัย อ่อนโยน แล้วก็ชื่นใจค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเอากลิ่นพวกนี้นะคะ เป็นกลิ่นน้ำหอมที่ติดผมของเรานะคะ ตามแบบฉบับนางฟ้าวิกตอเรียนะคะ แล้วพอเราไปออกเดทนะคะ หรือว่าเราได้ไปเดินผ่านหนุ่มๆนะคะ ก็จะทำให้หนุ่มๆนะกลับไปเก็บไปคิดถึงเราเลยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกว่าสดชื่น เป็น feminine เป็นผู้หญิง แล้วก็รู้สึกอ่อนหวานนะคะ มันก็แล้วกลิ่นพวกนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่ไม่ฉุน เป็นกลิ่นที่อ่อนบางนะคะ คือว่ากลิ่นที่ฉุนเนี่ย หรือกลิ่นที่หนักๆเนี่ย บางกลิ่นนะคะ ใส่ไปเนี่ยบอกเลยว่าเพื่อนๆนายแบบของทอฟฟี่นะคะ แอบกระซิบมาว่ารู้สึกแก่ รู้สึก low down รู้สึกแบบหมด passion รู้สึกว่าบางทีผู้หญิงไม่ได้แก่นะคะ ผู้หญิงยังสาวอยู่แต่พอไปเจอน้ำหอมที่ฉุนเกินไปหนักเกินไปหน่วงเกินไป มันทำให้ดูว่า จากที่จะแบบว่ารู้สึกแบบเคลิบเคลิ้มรู้สึกคิดถึงกันมากรู้สึกแบบ slow down เพราะว่า มันเหมือนแบบว่าน้ำอบน้ำปรุง มันเหมือนแบบว่า จัดหนักจัดเต็มเกินไป แต่ว่ามีข้อยกเว้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบหนุ่มๆสายอาหรับ อันนั้นจัดหนักจัดเต็มไปได้เลยค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นเฉพาะกลุ่มอีกเพราะว่า หนุ่มๆส่วนใหญ่ชอบกลิ่นหอมๆบางๆ ดูอ่อนเยาว์มากกว่ากลิ่นน้ำหอมที่หนักๆที่ดูหนักหน่วง แต่บางคนก็ชอบมีกลิ่นบางคนหนุ่มบางคนก็ชอบกลิ่นหนักหน่วงก็มีแต่ว่าส่วนน้อย แต่ถ้าใครเป็นสาวสายชอบหนุ่มอาหรับก็หนักหน่วงไปได้เลยฉีดน้ำหอมไปเลย ประโคมไปเลยค่ะ10หยดอะไรอย่างนี้ก็ประโคมไปได้เลย แต่ส่วนใหญ่นะคะ อันนี้คือเรามาบอกส่วนใหญ่ว่าแบบว่าถ้าเป็นสายฝอหรือว่าถ้าเป็นสายหนุ่มๆเอเชีย เช่น ตอนนี้กำลังฮิตนะคะ หนุ่มจีนหนุ่ม เกาหลี หรือว่าเป็นหนุ่มชายเอเชียหนุ่มตี๋ๆอย่างเงี้ยฮะหนุ่มสิงคโปร์อย่างเงี้ยนะคะก็จะชอบที่ดูใสๆดูเด็กๆดูเป็น feminine ดูบางๆดูแบบว่า ต้องเข้ามาใกล้ๆถึงได้กลิ่นจากน้ำหอมจากผมเรานะคะ ก็แนะนำนะคะทอฟฟี่แนะนำเลยว่ากลิ่นวานิลาหรือกลิ่นแป้งหรือกลิ่น citrus นะคะจะทำให้เพื่อนๆนะคะ ดูอ่อนกว่าวัยลงถึง 10 ปี 15 ปี 20 ปีได้เลยละค่ะแล้วก็จะทำให้ดูน่าค้นหาแบบน่ารักอ่อนเยาว์น่าทะนุถนอมมากเลยละค่ะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าน้ำหอมเนี่ยสามารถบอกบุคลิกภาพของตัวผู้หญิงคนนั้นได้ว่าเป็นคนที่มีรสนิยมยังไง เป็นคนที่อ่อนวัยหรือสูงวัย หรือเป็นคนที่ขี้เล่น หรือว่าเป็นคนที่ใสๆหรือเป็นคนที่สวย หรือเป็นคนที่น่ารัก หรือเป็นคนที่แอบเซ็กซี่นิดๆหรือเป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหา หรือเป็นผู้หญิงมั่นใจหรือว่าเป็นผู้หญิงที่ เปิดเผย หรือว่าเป็นผู้หญิงที่ขี้อายนะคะ น้ำหอมสามารถบอกบุคลิกภาพบอกตัวตนของเราได้ และการที่เราเลือกน้ำหอมให้ส่งเสริมบุคลิกภาพของเรานะคะ การที่เพื่อนๆนะคะ เลือกน้ำหอมให้ส่งเสริมบุคลิกภาพของเพื่อนๆนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะ มีเสน่ห์เพิ่มขึ้นมาแบบว่าอีกเท่าตัวเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเสน่ห์ที่แบบว่าเราสร้างได้ง่ายๆ แล้วก็เป็นเสน่ห์ที่น่ารักด้วย เพราะว่าจริง ๆ แล้วว่าการที่ผู้หญิงมีผมยาวหรือไว้ผมยาวแล้ว พอเดินสะบัดผมปุ๊บแล้วได้กลิ่นหอมอ่อนๆแบบดูอ่อนเยาว์แบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงน่ารักน่ารักแบบน่าทะนุถนอมดูแล้วละมุนนี้ละมุนนีหรือแม้กระทั่งเพื่อนสาวสองชาว LGBT ที่เป็นสาวสองที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะละมุนนีอ่ะเราอยากจะดูเป็นแบบว่า สาวๆใสๆเราอยากดูเป็นน่ารักเราอยากเป็นดูเป็นผู้หญิงทะนุถนอมให้แบบว่าผู้ชายของเราแบบว่าหลงไหลได้ปลื้มเราแล้วแกแอบเก็บเราไปฝันนะคะ ให้แบบว่าชนะธนีทั้งหลายก็แอบเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการออกกล้องยังไงให้สวยเราออกกล้องยังไงให้หุ่นดีออกกล้องยังไงให้มีเสน่ห์ออกกล้องยังไงให้ดูดีออกกล้องยังไงให้มีออร่าหน้ากล้องนะคะใครที่อยากรู้เคล็ดลับเทคนิคดีๆส่วนตัวอะไรเกี่ยวกับทอฟฟี่และคนดังระดับโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าวิกตอเรียนางแบบระดับโลกนางงามระดับโลกบุคคลสำคัญคนดังๆ คนปังๆระดับโลก ใครที่อยากรู้เคล็ดลับเทคนิคดีๆอะไรเกี่ยวกับทอฟฟี่ก็พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าเป็นบุคคลสำคัญคนดังๆระดับโลกนะคะ ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวหรือ private coaching ก็ทักทอฟฟี่มาได้ที่ inbox นะคะ แล้วเราเจอกันในคอร์สค่ะ